คือด้วยที่ปกติก็เป็นคนที่เล่นกีฬาแล้วครับ เป็นคนชอบเล่นกีฬามาก ดังนั้นนะครับผมก็จะมีอาการหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวก็คือมีการปวดเมื่อยนะครับของเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องไปนวดคลายเส้นอยู่ตลอดเวลาบางทีก็ต้องไปโรงพยาบาลที่เป็นกายภาพบำบัดเนี่ยครับก็สลับกันไประหว่างร้านนวดแล้วก็กายภาพบำบัดผมเองครับปกติคือจะชอบนวดกับผู้ชายเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมเวลานวดกับผู้หญิงแล้วรู้สึกสงสารผู้หญิงเพราะว่าแรงผู้หญิงเขาไม่ถึงด้วยที่ผมเป็นคนตัวใหญ่เป็นนักกีฬาใช่ไหมคือกล้ามเนื้อมันก็มัดแน่นค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยผมก็จะมักเลือกคนนวดที่เป็นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ซึ่งร้านนี้ก็เหมือนกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเชนนะครับช่อง G Label เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวสนๆนะครับมาฝากทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเห็นว่าผมอย่างนี้นะครับ ทำไมดูเปลี่ยนไปหลายคนทักผมใช่ไหมครับว่าทำไมดูเปลี่ยนไปส่วนหนึ่งผมบอกเลยนะเป็นเพราะว่าทรงผมครับเพราะว่าแต่ก่อนช่วงหนึ่งผมจะผมยาวใช่ไหมครับแล้วก็พอกลับบ้านไปไปบวชให้พ่อผมสั้นแล้วเนี้ยตอนเนี้ยผมเริ่มกลับมายาวขึ้นมานิดนึงแล้วผมก็สามารถแต่งทรงให้มันเป็นทรงนู้นทรงนี้ได้ครับดังนั้นหน้าผมก็เลยเหมือนเปลี่ยนไปเรื่อยครับที่จริงก็เหมือนเดิมแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับทรงผมครับผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงโดยเฉพาะผู้ชายครับทรงผมนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับจะดูดีนะครับอยากที่จะดูดีเวลาคุณเดินออกไปข้างนอกครับทรงผมนะครับต้องเลือกให้เข้ากับหน้าก็คือดีที่สุดครับก็คือถ้าทรงผมเราดีครับทุกอย่างมันจะทำให้เราดูบุคลิกดีแล้วก็ดูดีไปโดยปริยายอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับเพราะบางทีครับอย่างตอนเช้าที่ผมแบบตื่นขึ้นมาใช่ไหมที่แบบไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยครับมันก็ดูแบบรุงรังก็ดูเหมือนแบบอายุมากขึ้นกว่านี้สัก5ปีถึง10ปี <laughs> แต่พอเราจัดแต่งแต่งตัวแต่งหน้าแต่งผมขึ้นมานิดนึง คือมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากครับต้องบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอันนี้เป็นเรื่องจริงจริงๆครับผมและก็สำคัญนะครับใครที่เข้ามาวันนี้นะครับที่เข้ามาเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ช่องผมด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีเรื่องราวซนๆแบบนี้คุณจะได้ดูเป็นคนแรกเลยครับผมหรือว่าถ้าคุณไหนคนไหนนะครับมีเรื่องราวซนๆนะครับอยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ผมนำมาเล่าในช่องนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่อีเมลแล้วก็ IG ตามลิงก์ที่ผมขึ้นให้ไว้ด้านบนนี้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้เองผมก็ยังมีเรื่องราวสนุกๆนะครับมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับส่งเรื่องราวมาให้ผมอ่านนะครับค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับผมก็จะพยายามคัดเลือกมาเฉพาะเรื่องที่ผมสามารถนำขึ้นมาเล่าได้ในช่องจริงๆครับเพราะว่าหลายครั้งที่ผมอยากจะนำเรื่องหลายๆเรื่องที่พวกคุณนะครับส่งเข้ามาแต่มันไม่สามารถพูดได้เพราะว่าในช่องบางที YouTube เขาก็มีกฎของเขาครับโดยเฉพาะ TikTok หรืออะไรเงี้ยคือกฎค่อนข้างจะแรงมากๆแล้วก็ YouTube เองก็แรงเหมือนกันครับถ้าเรา นำเนื้อหาที่มันค่อนข้างจะว่าวิวเกินไปอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบนแล้วก็ช่องผมอาจจะปลิวได้ดังนั้นผมก็จะพยายามคัดเลือกเรื่องที่พอดีกำลังน่ารักน่ารักแล้วก็นำมาเล่าในช่องนะครับผมแล้ววันนี้เองก็เช่นเคยนะครับเป็นเรื่องจากคนทางบ้านนะครับซึ่งมีชื่อว่าคุณกันนะครับผมคุณกันนะครับได้ส่งเรื่องราวนี้ขึ้นมาให้ผมได้เล่าให้ฟังครับซึ่งในที่นี้เองนะครับผมก็จะแทนตัวผมนะครับเป็นคุณกันในการเล่าเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายและก็เข้าใจง่ายในการเล่าและก็การรับฟังนะครับผมโอเคเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นผมจะไปเล่าให้ฟังกันเลยนะครับ คุณกันนะครับเป็นคนกรุงเทพนะครับและก็คุณกันเองเพิ่งมีอายุ 26 ปีคุณกันเป็นคนรูปร่างดีหน้าตาดีนะครับผมแล้วก็มีเชื้อสายจีนนิดหน่อยดังนั้นก็จะออกแบบหน้าตาตี๋ๆขาวๆหน่อยนิดนึงอันนี้เขาว่ามาอย่างนี้เนาะกันเองครับเขาเพิ่งจะมีอายุแค่ 26 ปีเองนะครับผมซึ่งก็ยังไม่ถือว่าแก่ครับเรียกว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มๆเลยครับผมคือด้วยที่ปกติก็เป็นคนที่เล่นกีฬาแล้วครับเป็นคนชอบเล่นกีฬามากเกือบได้เป็นนักกีฬามืออาชีพแล้วแต่ด้วยที่ติดเรียนที่ค่อนข้างจะหนักแล้วก็ทางบ้านมีกิจการนะครับแล้วก็เลยต้องออกมาช่วยทางบ้านนะครับทำกิจการที่บ้านแต่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องของการกีฬานะครับก็ยังไปเล่นกีฬาแล้วก็บ้าเข้ายิมตลอดดังนั้นนะครับผมก็จะมีอาการหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวก็คือมีการปวดเมื่อยนะครับของเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องไปนวดคลายเส้นอยู่ตลอดเวลาบางทีก็ต้องไปโรงพยาบาลที่เป็นกายภาพบำบัดเนี้ยครับก็สลับกันไประหว่างร้านนวดแล้วก็กายภาพบำบัดอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าร้านนวดที่ผมไปก็จะเป็นนวดสปาทั่วไปนะครับไม่ใช่นวดอย่างว่านะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีนวดประจำอยู่บางที่บ้างที่เราไปตลอดอะไรเงี้ยครับผมแต่ด้วยที่บางทีธุรกิจที่บ้านก็มีหลายสาขาใช่ไหมครับมีทั้งอยู่ในกรุงเทพเองแล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดด้วยแล้วบางทีเองก็ต้องออกไปตรวจงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ในกรุงเทพก็มีบ้างเหมือนกันครับช่วงนั้นนะครับผมเป็นช่วงที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาเดือนกว่าๆนี้เองนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ออกไปตรวจงานหลังจากตรวจงานเสร็จครับก็ได้เปลี่ยนชุดนะครับเป็นชุดลำลองก็คือเป็นชุดบอลแบบที่ผมชอบใส่เพราะว่ามันใส่สบายอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยวันนั้นไม่มีคิวที่ต้องไปเล่นกีฬาก็เลยเข้าไปในเมืองเพื่อที่ไปเดินหากินข้าวไปเดินดูเมืองอะไรเงี้ยครับผมปรากฏว่าหลังจากที่ดูเมืองไปสักพักครับก็ปรากฏว่าเห็นร้านนวดอยู่ร้านหนึ่งซึ่งจัดแต่งค่อนข้างจะน่าเข้ามากแล้วผมเองก็เป็นคนชอบนวดอยู่แล้วก็เลยได้เดินแวะเข้าไปร้านนวดร้านนั้นครับผมเพื่อที่จะไปรับการให้บริการจากร้านนวดร้านนั้นซึ่งพอเดินเข้าไปครับผมเองครับปกติคือจะชอบนวดกับผู้ชายเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมเวลานวดกับผู้หญิงแล้วรู้สึกสงสารผู้หญิงเพราะว่าแรงผู้หญิงเขาไม่ถึงด้วยที่ผมเป็นคนตัวใหญ่เป็นนักกีฬาใช่ไหมคือกล้ามเนื้อมันก็มัดแน่นค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยดังนั้นคือผู้หญิงเวลามานวดมันไม่ถึงแล้วก็เราก็รู้สึกสงสารเขาด้วยดังนั้นถ้ามีผู้ชายที่อยู่ในร้านผมก็จะมักเลือกคนนวดที่เป็นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ซึ่งร้านนี้ก็เหมือนกันครับผมก็สังเกตว่าจะมีทั้งห คนนวดที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ผมก็เลยเลือกที่จะนวดกับผู้ชาย แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเข้ามาบริการผมโดยเดินเข้ามาแล้วก็ถือน้ำมาเสิร์ฟด้วย ซึ่งเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างหน้าตาดีดูดีนะครับ ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นเจ้าของร้านนะครับ เพราะบุคลิกภาพมันบอกเป็นประมาณนั้น ถ้าถามว่าหน้าตาเขาเป็นลักษณะไหน พี่เขาเป็นคนอีสานลักษณะแบบผิวสีแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือหล่อแบบคนอีสานนะครับผม คือดูก็เหมือนผู้ชายปกติไม่ว่าท่าทางไม่ว่าการเดินหรือว่าการพูดต่างๆนานาผมก็โอเคสบายใจในการนวดเพราะว่าปกติเราก็ชอบนวดกับผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วพอถึงเวลาที่นวดมาพี่เขาก็ให้ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับเพื่อที่จะขึ้นเตียงหลังจากที่อาบน้ำเสร็จก็มาขึ้นเตียง แต่ว่าก็ต้องใส่กางเกงในที่เป็นกางเกงในกระดาษที่ทางร้านเขาเตรียมไว้ให้ครับ แต่ด้วยที่ปกติครับถ้าผมไปนวดที่ร้านประจำถ้าเป็นผู้หญิงนวดผมก็จะใส่กางเกงในของตัวเองนวดเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ครับเป็นผู้ชายนวดผมก็ไม่มายนะครับที่จะไม่ใส่เพราะว่าโดยปกติแล้วผมเป็นนักกีฬาใช่ไหมคือเวลาแต่ก่อนอาบน้ำรวมกันกับนักกีฬาอย่างเงี้ยก็ถอดหมดก็ไม่มีใครอายใครอยู่แล้วว่าก็มีแต่ผู้ชายกันทั้งนั้นนะฮะดังนั้นผมก็เลยมองว่าถ้านวดผู้ชายผมก็เลยไม่รู้สึกเขินอายอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วตอนนั้นเองผมก็ไม่ได้มายที่จะใส่กางเกงในอะไรทั้งนั้นครับก็คือขึ้นไปนอนคว่ำบนเตียงแต่พี่เขาก็มีผ้าขนหนูครับผืนเล็กๆมาปิดส่วนล่างของเราเอาไว้อยู่แล้วครับแต่คือผมก็ไม่ได้ใส่กางเกงในกระดาษที่เขาเตรียมไว้ให้คือหลังจากนั้นนะครับขึ้นเตียงเสร็จพี่ก็เข้ามาใช่ไหมครับในที่นี้ผมก็จะให้เขาชื่อว่าพี่เอแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายในการเรียกครับแต่ที่จริงเขาไม่ได้ชื่อนี้นะ พี่เอครับก็เข้ามาถามว่าจะให้เน้นตรงไหนบ้างผมเองครับก็เลยบอกว่าตอนนี้คือมีปัญหาที่ขาต้นขาแล้วก็หัวไหล่ขวาครับดังนั้นพี่เขาก็รับทราบครับแล้วก็แอบอมยิ้ม <laughs> ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมพี่เขาต้องอมยิ้มเพราะว่าผมก็แค่บอกไปตามนั้นใช่ไหมก็แค่งงๆแล้วก็ปล่อยพี่เขานวดไปพี่เขาครับก็เริ่มสตาร์ทจากที่ฝ่าเท้าครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาที่เข่าที่ขาแล้วก็ต้นขาก็คือทำตาม step เหมือนที่ผมไปนวดทั่วไปครับต้องบอกว่าครับพอไล่ขึ้นมาแถวต้นขาครับผมโดยเฉพาะแถวๆแบบ ใกล้ๆขอบกางเกงในซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ็บมากเพราะว่าเรามีอาการอยู่แล้วใช่ไหมครับคือมีอาการแบบมันช้ำมันนี่มาจากการเล่นกีฬามันตึงอยู่แล้วพอเขากดเขานวดมันเจ็บมากครับผมแล้วมันก็จะมีจังหวะที่พี่เขาไล่มาถึงขอบกางเกงในเกิดมือพี่เขาครับมันก็ไปแบบเฉียดๆฉิวๆตรงไข่ของผมมันก็แต่ว่าด้วยความที่มันเจ็บมากๆผมก็ไม่ได้ใส่ใจนะแต่ก็รู้นะครับว่ามันมีการเฉียดซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าการนวดที่มันใกล้กันมากๆขนาดนี้มันก็สามารถเฉียดได้ซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรก็ปล่อยให้พี่เขานวดไปอย่างนั้นครับ จนกระทั่งนะครับพอนวดตรงนี้เสร็จพี่ก็เลยจับขาจับเข่าผมยกขึ้นนะครับผมเพื่อที่เขาจะไล่ลงมาให้มันลึกขึ้นต่ำขึ้นนะครับผม ทีนี้ครับ พอจังหวะที่ยกขาแล้วเขาไล่ลงมาเรื่อยครับ จากที่มือพี่เขาอะครับมาเฉียดแค่ไข่ตอนนี้มันไม่อะครับมันมาโดนถึงน้องผมเลย <laughs> แต่จังหวะที่โดนนะครับมันไม่ได้โดนแบบเนื้อแนบเนื้อนะครับมันเป็นการโดนแบบว่านอกข้างนอกครับเพราะว่าตอนนั้นมันยังมีผ้าขนหนูอะครับปิดเอาไว้อยู่ผมลืมบอกไปว่าถึงตอนที่ยกเข่าขึ้นน่ะจากนอนคว่ำหน้าพี่เขาให้ผมนอนหงายพลิกตัวกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นนะครับน้องผมมันก็ยังหลับสนิทอยู่ก็ไม่อะไรก็ปล่อยให้พี่เขาทำไปแต่ว่ามันก็เป็นการแบบเหมือนมือเขาอะครับมาโดนสัมผัสจากภายนอกอะครับจากผ้าขนหนูแล้วก็สัมผัสไปโดนน้องผมผมก็ปล่อยให้เขาทำไปก็ไม่อะไรแล้วมันจะมีอยู่ท่านึงครับที่หมอนวดเขาทำกันเป็นปกติก็คือท่าเปิดประตูลมซึ่งหลายๆคนที่ไปนวดน่าจะรู้ดีก็คือเป็นการกดจุดก็คือข่มสองด้านที่เป็นขอบกางเกงในของเราครับผมกดลงไปพร้อมกันเพื่อที่จะเปิดประตูลมก็คือเปิดเลือดเปิดอะไรตรงนี้ครับผมซึ่งตอนนั้นนะครับท่านี้มันจะเป็นท่าที่กระตุ้นให้เลือดลมครับมันมารวมอยู่ตรงแถว อวัยวะเพศของเราช่วงนี้ครับผมแล้วทีนี้พอกดลงไปนะกลายเป็นว่าน้องผมมันพองขึ้นแต่มันไม่ได้พองแบบมีอารมณ์ครับมันพองเพราะว่ามันเป็นเพราะท่าของมันนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ พี่เขาอะครับพอเห็นมันพองขึ้นมาใช่ไหมตาเขาก็ไปมองที่น้องของผมซึ่งตอนนั้นเองครับผมเริ่มแปลกใจแล้วแหละว่าเอ้ยพี่เขาน่าจะไม่ใช่ผู้ชายเว้ยเพราะว่าถ้ามองแปลกๆเงี้ยซึ่งตอนนี้เองครับผมก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าพี่เขาก็ต้องมีอะไรแบบนี้แน่ๆเลยอะไรเงี้ย ผมลืมบอกไปว่าผมเองอะครับคือผมเป็นลักษณะคล้ายๆไบนะครับจะเรียกว่าไบก็ได้ครับเพราะส่วนใหญ่ผมจะสนใจผู้หญิงมากกว่าครับคือไม่ได้ชอบผู้ชายเป็นกิจจลักษณะแต่ว่าจะชอบเป็นรายคนหรือว่าเลือกเป็นรายคนที่รู้สึกชอบแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะ prefer ไปทางด้านผู้หญิงมากกว่าครับเพราะว่าจะคบผู้หญิงเป็นหลักแล้วก็มีแต่ผู้หญิงเข้ามาพัวพันในชีวิตซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคบแฟนเป็นผู้หญิงอยู่ครับคือจะมีอยู่เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่เราคบแอบคบกันนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่จะมองว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่เราก็จะรู้กันอยู่2คนว่าเราเป็นอะไรกันประมาณนี้ครับผมทีนี้เราเข้าเรื่องต่อครับแล้วตอนนั้นเองหลังจากที่พี่เขาเห็นว่าน้องผมมันพองขึ้นแล้วใช่ไหมครับผมจากพี่เขานวดอยู่ด้านนอกครับพี่เขาสอดมือเข้าไปครับด้านล่างของผ้าขนหนูครับผมแล้วก็เอามือครับไปคลำตรงน้องผมเลยตรงๆครับแล้วก็จับมันนะครับลูด ถึงจุดนั้นนะครับผมอะครับทำอะไรไม่ได้แล้วผมได้แต่ปล่อยแต่ถามว่าตกใจก็ตกใจครับแต่ว่าก็ปล่อยปล่อยไปแล้วพี่เขาทำตอนนั้นนะครับคือมันก็รู้สึกดีเนาะคือทุกคนก็น่าจะรู้ว่าอาการที่โดนคนอื่นมาจับรูปมันก็น่าจะรู้สึกไงใช่ไหมครับทีนี้พอพี่เขาเห็นแบบผมไม่พูดไม่อะไรเขาก็ปล่อยทำไปเรื่อยจนนะครับเขาก็ได้ดึงผ้าขนหนูตรงนั้นออกตอนนี้ก็คือเห็นมันโล่งโจ้งพอเห็นเขาเต็มตาอย่างเงี้ยพี่เขาก็น่าจะตกใจกับขนาด <laughs> ที่ของผมมีใช่ไหมแล้วพี่เขาก็แบบโอ้โหแบบละเลงใหญ่เลยหลังจากนั้นนะครับผมก็ปล่อยพี่ทำไปผมก็เคลิ้มไปหลับตาไปใช่ไหมครับสักพักอะครับผมพี่เขาได้จับผ้าครับมาเช็ดน้ำมันนะครับ ก็คือมาเช็ดน้ำมันออกจากน้องผมเช็ดนู่นเช็ดนี่ในใจผมก็เฮ้ยอะไรทำไมมันจะเสร็จเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออารมณ์เรามันก็ค้างใช่ไหมเราก็แบบ อีกนิดนึงไม่ได้เหรอ <chuckles> อะไรเงี้ยครับก็แอบคิดอยู่ในใจสักพักหลังจากคิดไม่กี่วินาทีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คืออยู่ดีพี่เขาก้มลงไปแล้วก็ครอบลงไปโดยเอาปากครับครอบลงไปที่น้องผมเลย <chuckles> โอ้โหตอนนั้นก็เรียกว่าต้องเรียกว่าตกใจมากเพราะว่าเอาจริงๆคือผมตั้งแต่ผมไปนวดร้านไหนมาก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับผมนี่มันเป็นครั้งแรกของชีวิตครับแล้วอย่างนึงผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะห่วงน้องมากครับก็คือปกติจะไม่ให้ใครอมง่ายๆครับผมเพราะผมรู้สึกว่า ถ้ามีการดูดอมมากๆมันจะทำให้หัวมันช้ำแล้วก็แบบม่วงอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามรักษาเอาไว้อย่างเงี้ยก็ส่วนมากก็จะให้เฉพาะแฟนอะไรเงี้ยทำให้บ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็เป็นการโดนทำครั้งแรกครับในร้านนวดแล้วก็เป็นคนอื่นที่เป็นคนไม่รู้จักด้วยก็คือไม่ใช่แฟนเราอย่างเงี้ยทำครับผมพี่เขาอะครับละเลงไปสักพักผมก็ได้แต่ปล่อยว่าในจุดๆนั้นคือมันถึงจุดนั้นแล้วคือได้แต่ปล่อยพี่เขาทำไปแล้วพี่เขาครับก็เลยขึ้นมาถามผมว่าเราใส่ถุงไซส์อะไร ผมก็เลยบอกไปว่าไซส์56ใส่เลยไหมพี่ก็ถามงี้ <chuckles> ผมอะครับได้แต่ตกใจคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้คิดอะไรไม่ออกครับแล้วก็ได้ไตร่ตรองคิดสักพักแล้วบอกไม่เป็นไรพี่ผมว่าใช้แค่มือก็น่าจะดีอยู่แล้ว พี่เขาไม่ว่าอะไรครับเขาก็กลับลงไปใช้ปากเหมือนเดิมครับคือแล้วพอถึงจังหวะที่ผมแบบใกล้จะเสร็จแล้วผมพี่เขาก็น่าจะรู้ครับผมพี่เขาก็เร่งจังหวะให้เต็มที่เลย <chuckles> จนกระทั่งผมเสร็จแล้วก็พุ่งแบบเข้าไปแบบเต็มพี่เขาเลยซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกเกรงใจนะเพราะว่าตอนนั้นผมกินเวย์โปรตีนเยอะแล้วก็กินกาแฟเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นผมก็กลัวว่าแบบมันจะมีกลิ่นออกมาเพราะว่าบางทีกินกาแฟเยอะอะครับมันก็ออกมาทางฉี่ทางอะไรด้วยแล้วผมก็มองว่ามันน่าจะออกมาทางน้ำตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นก็รู้สึกเกรงใจอยู่เพราะว่าพี่เขาก็กลืนลงไปหมดเลยแล้วทีเนี้ยผมก็เลยพอเสร็จผมก็เลยถามพี่เขาว่าเป็นไงครับอร่อยไหมชอบไหมอะไร <chuckles> พี่ก็บอกชอบอะไรเงี้ยเขาบอกเงี้ยหลังจากนั้นนะครับพี่เขาก็เลยได้ขอไลน์ผมเอาไว้เพื่อที่แบบว่าคราวหน้ามานวดอีกจะได้จองคิวไว้อะไรประมาณนี้ครับแต่ผมนะครับเผอิญว่าวันนั้นอ่ะผมหยิบโทรศัพท์ไปผิดเครื่องเพราะว่าผมจะมีโทรศัพท์เครื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นเครื่องสำหรับธุรกิจใช่ไหมเผอิญว่าวันนั้นผมหยิบเครื่องธุรกิจไปก็เลยไม่ได้ให้แอดไลน์พี่เขาไว้ครับผมแล้วหลังจากวันนั้นนะครับมาถึงวันนี้ก็ผ่านมาประมาณเดือนกว่าแล้วผมกับพี่เอก็ยังไม่ได้กลับไปเจอกันอีกเลยแต่ก็แอบคิดถึงอยู่นะแล้วก็นี่แหละครับก็เลยอึดอัดไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังเพราะว่าในชีวิตก็มีแต่ผู้หญิงที่เป็นแฟนเราแล้วก็เพื่อนผู้ชายใช่ไหมครับดังนั้นด้วยที่ผมเป็นแฟนคลับช่องนี้อยู่ก็เลยขอนำเรื่องนี้มาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะครับผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้วเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องของคุณกันเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนจริงๆนะครับ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะมีประสบการณ์ลักษณะนี้ซึ่งผมเองก็มีประสบการณ์ลักษณะนี้คล้ายๆคุณกันซึ่งผมเคยได้เล่าให้ฟังไปแล้วครับในคลิปต้นๆเป็นเรื่องของผมเองครับเป็นเรื่องลักษณะนี้แหละครับก็คือเหมือนโดนนวดนวดนวดไปแล้วก็แบบอยู่ดีลูบไปลูบมาก็จับเข้าปากเลย <laughs> อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมทุกคนนะครับสนุกไหมกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมเองก็เล่าไปก็รู้สึกมีอารมณ์ตามไปด้วยนะบางทีก็แบบรู้สึกแบบเขินตามอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> หรือหลายคนที่ชอบเรื่องแบบนี้อีกก็สามารถดูได้จากเรื่องด้านข้างที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนผมเองนะครับเชนช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย